สวัสดีครับ ผมนายวิชญ์พล หวัดสนิท รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสองศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์เจ็ด จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า คุณทหารลาดกระบัง วิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกล รายวิชา หนึ่งหนึ่งสองหกศูนย์หนึ่งสาม Computer and Mechanical Design แบบ สาม ดี นะครับ แบบวันนี้จะเป็นควิซที่หนึ่ง หนึ่ง ผมก็จะไปด้าน top มองในด้าน top ก่อนนะครับ แล้วก็จะสร้างชิ้นที่หนึ่งขึ้นมา จะได้ชิ้นงานแล้วก็จะ extrude ตัวนี้ออก ในส่วนชิ้นที่สองจะทำต่อจากชิ้นเดิม แต่ผมก็จะสร้างให้มีรัศมีกับชิ้นเดิม หนึ่งร้อยสามสิบห้า แล้วก็ extrude ตัวชิ้นงานออกไปนะครับ ตัวชิ้นที่สาม ผมก็จะสร้างต่อขึ้นมาจากด้านข้างให้มีรัศมีกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ไดเกลียว ไปเข้าในส่วนของโปรแกรมกันครับ New Part นะครับ โอ้ขอโทษครับลำดับต่อไปไปที่สเก็ต จากด้าน top เลือกบอกสร้างสร้างเส้นลาย เก้าสิบ กด A นะครับ สร้างเส้นขึ้นไปสร้างเส้นขึ้นมา เอส ซี บอก Smart Dimension แล้วก็ผมก็จะบอกระยะ ตัวนี้ถึงตัวนี้ แปดสิบ รัศมีที่ ยี่สิบ นะครับ ก็ระยะความโต หกสิบ ลำดับต่อไปผมก็จะไป extrude ขึ้นมานะครับ ขึ้นมา สิบ มิล โอเค ถูกต้องลำดับต่อไปผมก็จะไปคำสั่ง Hole Wizard แล้วก็เลือกอันนี้นะครับ ไอ เอส โอ เอ็ม สิบ ระยะ สี่สิบ โอเคครับ ไปเลือกที่กดหน้าตัวนี้นะครับ เราก็จะไปเลือกเส้น แต่ห้ามใช้จุดตัวนี้นะครับ เราใช้คำสั่ง Smart Dimension บอกขนาด ระยะจุดกึ่งกลางจนถึงเส้นขอบ สี่สิบ ระยะจากตัวเส้นถึงตัว ขอบ อุ้ย ขอโทษครับ เส้นเท่ากับ ยี่สิบ กด ติ๊กถูกนะครับ เราไปกดเป็น Isometric ดูนะครับ ถ้าได้แล้วก็กดติ๊กถูก ลำดับต่อไปผมก็จะมาสร้างในส่วนของ ตัวส่วนโค้งตัวนี้ เราก็จะไปเลือกเส้น เอ้ย กด เอ ซี กดคำสั่ง Plane เลือกเส้น เลือกด้าน แล้วก็เราจะไปปรับเป็นองศาเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ เราต้องกดอันนี้ด้วยนะครับ เพื่อให้มันกลับลงล่าง ติ๊กถูก ลำดับต่อไปผมจะไปที่สเก็ต สเก็ตแล้วผมจะเอาตัวเพลนออกนะครับ กดที่เส้น ผมใช้คำสั่งเพื่อดึงเส้นออกมา ลำดับต่อไปผมไปที่เดี๋ยวเข้าตัวนี้ก่อน ขอโทษนะครับ ผมสร้างผิดเส้น โอเค แล้วกดติ๊กเส้น ไปที่เส้นครับ โอเคครับ ลำดับต่อไปเราก็จะสร้างในส่วนโค้ง ตัวขึ้นไป กด A A C แล้วก็เราจะบอกขนาดนะครับ ตัวนี้ถึงตัวนี้ อยู่ที่ สี่สิบ ครับ ลำดับต่อไปเราติ๊กถูก เราก็จะไป extrude ตัวชิ้นงานส่วนโค้งนี้ขึ้นมานะครับ สิบมิลเท่ากัน โอเค ติด เราก็จะได้ส่วนตัวนี้ เราก็จะไปคำสั่ง Hole Wizard แต่ในส่วนนี้เราจะมาเลือกคำสั่ง ตัวเป็น เบลนะครับ เหมือนกันตัวแรก เอ็ม สิบ ส นี้ นี้นะครับ เราปรับเป็น ไอ โซ อยู่แล้ว กดติ๊กถูกได้เลยนะครับ ลำดับต่อไปเราจะมาสร้างส่วนด้านข้างของชิ้นงาน แล้วก็ผมก็จะกด เพน ติ๊กที่เส้น ติ๊กที่ด้าน แล้วก็ผมก็จะต้องมาเลือกรัศมี หนึ่งร้อยยี่สิบ กดติ๊กถูก ก็ไปที่เพจ ไปที่สเก็ต แล้วก็กดเอาโน้ตตัด ติ๊กที่เส้น แล้วก็สร้างหนึ่งเส้นออกมานะครับ มันก็จะได้เส้นออกมาหนึ่งเส้น แล้วเราก็สร้างเส้นลายขึ้นมา ขึ้นไป แล้วก็กด A ให้ถึงตัวเส้นนี้นะครับ กด อี เอส ซี แล้วลำดับต่อไปเราก็จะมาบอกขนาดกันนะครับ ตัวเส้นนี้ ตัวเส้นตัวนี้นะครับ อยู่ที่ สี่สิบ รัศมีของเส้นโค้งอยู่ที่ สิบหก แต่ก็ ส่วนโค้งถึงตัวนี้อยู่ที่ หกสิบ นะครับ หกสิบ เพราะลำดับต่อไปเราต้องสร้างวงกลมขึ้นมาอีกเพิ่มหนึ่งวง เพื่อที่จะทำเกลียวนะครับ โดยวงกลมมีอยู่ขนาดอยู่ที่ สิบแปด ลำดับต่อไปเราก็จะไปติ๊กถูกแล้วก็ไปกด ชูชิ้นงานนะครับ นี่นะครับเราก็จะได้ชิ้นงานออกมา ลำดับต่อไปเราก็กดติ๊กถูก เราก็จะได้ส่วนของชิ้นงานขึ้นมาแล้วนะครับ ลำดับต่อไปเราก็จะไปทำเกลียว กดคำสั่ง กดเลือกขอบเกลียวก่อนนะครับ กดติ๊กถูก ปรับเป็นสอง ระยะเราจะต้อง ปรับเป็นสิบสองนะครับ ติ๊กได้ ปรับตัวนี้ เราก็จะ trim หัว trim ท้าย เราก็ติ๊กถูก ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ